มีแบบฝึกหัด ไหมครับ ชีตมี คนอื่นมีไหมลูก ชีตมี คนอื่นมีไหม ครูว่ามีนะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ <laughs> แป๊บนะคะ หนูหาก่อน <laughs> โอเค ครูรอได้ลูก ครูให้ทำหน้าเดียวเลยนะคะ หน้า103หน้า103หน้า103ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป.6 เล่มที่มีเด็กผู้หญิงเสื้อเหลืองนะคะ นั่งทำคณิตศาสตร์อยู่นะคะ โดยมีเด็กผู้ชายเสื้อส้มอยู่ด้านหลัง โอเค ทำหน้า103นะลูกมีทั้งหมด6ข้อนะคะ วันนี้เราไม่ใช้สมุดนะคะ เราใช้แบบฝึกหัด เมื่อเรียนเสร็จหน้านี้แล้วนะคะ ถ่ายรูปลงมาในไลน์นะลูก โอเค หลายคนมี โอเค ทำหน้า103นะลูก103แล้วส่งจริงๆนักเรียนส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้นะ ใช้ดินสอทำลูก ใช้ดินสอทำ จะได้ลบได้ไงนะคะ เวลาเราทำผิดจะได้ลบได้นะลูก ใช้ดินสอทำนะครับชีต ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองทำผิดหรือทำถูก ถ้าอยากรู้นะ ให้ส่งไปในห้องไลน์ส่วนตัวของครูเลย นะคะ ส่งไปในไลน์ส่วนตัวของครูเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะตรวจให้เลยแล้วก็ส่งคืนนักเรียนนะคะ ตรวจแล้วส่งคืนนักเรียน หนูเอาไปส่งคุณครูแล้วยังไม่ได้เอากลับมา คุณครูแจ้งตั้งแต่วันก่อนแล้วนะลูกว่าให้นักเรียนมาเอาคืนที่คุณครูประจำชั้นนะคะ คุณครูตรวจแล้วก็คืนไว้ที่คุณครูประจำชั้นนะลูก สำหรับคนที่ไม่มีนะลูกเข้ามาเอาได้เลยนะ วันนี้เดี๋ยวเรียนเสร็จตอนเที่ยงอ่ะ เข้ามาเอาได้เลยครูขวัญตาครูนเรศอยู่นะคะครูขวัญตาครูนเรศอยู่ มาเอาได้เลยนะคะเรียนจดไว้ในจดบันทึกไว้ว่าวันนี้ครูสั่งหน้า103 103นักเรียนก็ทำตามหลังแล้วก็ส่งมาในห้องแชทไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้นะคะ ส่งอัลบั้มก็ได้ครับชีตเดี๋ยวคุณครูตรวจให้นะครับเดี๋ยวครูก๊อปมาตรวจให้แล้วเดี๋ยวส่งคืนชีตนะ โอเคนะหน้า103นะลูกหาความยาวรอบรูปและหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมอย่างเช่นข้อ1เนี่ย ข้อ1เนี่ยเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะจึงมีด้านทั้งหมด1 2 3 4 5ด้านนะคะ5ด้านเขาให้หา2อย่างนะลูก เขาให้หา2อย่างคือหาความยาวรอบรูปและหาพื้นที่ ดังนั้นเดี๋ยวจะลองทำให้ดู เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูขออนุญาตออกจากหน้านี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตออกจากหน้านี้ก่อน แป๊บนึง เดี๋ยวจะลองทำให้ดู อย่างข้อ1เนี่ย ดูนะคะหนึ่ง ครูต้องใช้ บทขึ้นมาทำให้นักเรียนดูนะคะ ดูนะ แป๊บหนึ่งลูก เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างหลายโปรแกรมนะคะครูใช้โปรแกรมอัดด้วย นะคะ เพราะว่า มาแล้ว เวลาลูกนะคะก็จะเป็นแบบนี้ข้อหนึ่งลูก ครูจะเขียนได้ไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นหน้าจอครูไหม นะ ครูปิดหน้าจอนี้ก่อน นะครับ มาแล้ว แป๊บนึงนะ น่าจะเห็นแล้วนะ น่าจะได้อยู่ ข้อหนึ่งกันนะ ด้านนี้คือ7 8ทำกันอยู่นะตอนนี้นะ8ลูก ด้านนี้เราจะได้รูปก็คือความยาวรอบรูปก่อนนะคะการหาความ12บวก12เป็น24บวก ได้11ทด1นะคะบวก1เป็น3ทด11บวก1ได้41แล้วบวกกับ 7.8 บวก15นะ15ตอนนี้5นะคะ 9.6 ตำแหน่งเดียวนะลูกนะคะ15 6 15กับ41 15.6บวกกับ41ได้เท่าไหร่ ดึงมาบวกนะคะข้างบนเป็น0เองนะคะ 40.1 ได้คือ6 1 5 6 56.6ด้วยดินสอ คิดดูนะคนก็ได้ข้อตารอทีนิ้วนะลูก นะลูกนิ้วนะคะเขาก็ได้ นะหรือหาพื้นที่มันก็จะต้องเป็นตารางนิ้วอ้าวเขียนเองเลยเนาะหนู นี่นะคะบอกเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมอย่างที่บอกอ๋อโอเค ได้7 7ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้มันจะทีโทษทีความยาวรอบรูปมันก็จะต้องตอบ 51.6 ขอโทษที7จุดตรงนี้ดังนั้นเรานี้เรานะคะด้านนี้มันก็จะที่ ใหญ่หายไป5ใช้12เพราะว่าด้านนี้เท่ากัน 12ดังนั้นเงินจะหายไป5.6 5.6เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม12 12 2 2คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมคิดนะ12 12 2คือสี่เหลี่ยมก็คือ12เองหาย2คูณ2ได้ ในนี้เราได้144ลูก เรามาหา นะคะสามเหลี่ยมนี้ก็การที่สามเหลี่ยมก็คือไปที่ส่วน2 2คูณ ไปคูณสถานนะเส้นฐาน เราแบ่งเป็น สามเหลี่ยมนี้ มองกลับ นะคะเอาจุดฐานด้านสูงจะอยู่ที่มาตั้งฐานเส้นฐานเศษ1 2 จุด8เขียนยาก เอาคูณ ยากมากเลยเสียเวลาเขียนได้เลย คูณ2เข้าไปตัด7 8ตั้งนะคะเอาหารด้วย2จะได้เป็น 3.9 นะนี่นะ2 2 3 6 1 8 9 18.9เรียน 3.9 ไปคูณ7 8คำตอบที่ได้ตรง 30.30.2 ต้องเย็นมากเพราะครูโมโหว่าเราแน่ จุด2ยังไม่ใช่คำตอบอีกเขาหาพื้นที่ทั้งหมด นี่คือที่174ไหมร้อยอ๋อเขียนไม่ได้อีก100นึงนะมันอยู่74เขียนเองเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องลงครู174.42ข้อ1นะคะเราหายาวรอบ6นิ้วนะคะส่วนคำที่เราจะได้ทั้งหมดจุดรางนิ้วข้อ2ข้อ1นักเรียนก็จะเหลือข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ2ก็มาใกล้ มา ตรงนี้เป็น 10.8 8เขาไม่โกงก็จะเขียนเท่ากันนะคะ อันนี้3อันนี้5ข้อ5อันนี้ข้อนี้ง่ายมากนะคะ ใหม่เลย หาความยาวรอบรูปของรูปนี้ก็คือเอาบวก3เดินจาก13จุดบวก5เป็น8บวก6บวก6นะคะก็เป็น 20.8บวก 5.8บวก3เลยมันเดินต่อบวก3รูปนี้จะอยู่ที่ นิ้ว โอเคนะห่วงหรอกเพราะว่ามันไม่ยากตรงนี้ 10.8 บวก3 5บวก6จุดบรรจบเริ่มต้นนะคะคำตอบคือ 43 6 นิ้ว เป็นลูก มันเป็นนิ้วนะทีนี้เราที่ไปเดี๋ยวบอกแล้วนึงนะเราหาที่หากันนะคะจะได้สามเหลี่ยมหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปแรกครูให้เห็นไหม เส้นนี้เป็นฐานเราลาก จุด เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมหน้าจั่ว ก็คือ18นะคะจากรูปมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฐานด้าน3ด้าน3เท่ากันคือ6 3บวก6บวก3งงนะ กดไปแล้วลูกสูง ตัวเลขมา เขียน อ่ะ ได้12 2 6 12ดูนะ2แล้ว6ไปคูณ เอา10.8คำตอบคือ 64.8 ยังไม่เสร็จครับขอลองเขียนหนึ่ง6 ใจเย็นๆ14 จุดความที่ใช้ลูกบอกผู้ปกครองนะทำให้การสอนมันดีเลยนะเปิดโปรแกรมเยอะทั้งอ่านอะไร อะไรคะข้างล่างนี่นะคะด้านนี้ให้พื้นผ้าก็คือกว้างคูณยาวคูณ6กว้างคูณ6พื้นที่เหมือนกันนะคะอ่ะได้เท่าไหร่เนี่ย9 8พื้นที่เราได้8ตารางนิ้วนะลูกผิดนะคะตารางนิ้ว จุด8ตารางด้วยนะคะ ถ้าเป็นหน่วยรอบรูปจะได้นิ้วแต่ถ้าพื้นที่จะมีขีด2ขีดนิ้วอ้าวที่การเรียนมี4ข้อคือข้อ3 3ไม่ยากนะคะถ้าเกิดเป็นความยอบรูปนะคะก็จะเอากันแต่ถ้าพื้นที่ก็เอาเป็น2รูป3เอาเป็นเหลี่ยมผ้าสีผ้าลูก <coughs> ข้อ4ก็ไม่ยากนะคะกันเพราะทุกด้านมันเท่านี้เช่น12 5 6 7 8 9 10คูณ10ก็จะได้ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมนะคะตรงข้อ5ข้อรอบนะคะเลยมาแล้วโอเควันนี้คงเจอกันแค่นี้ใครมีอะไรสงสัยถามนะคะโอเค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมีอะไรถามกันในไลน์ลูกไลน์ครูเลยนะครับ โอเค